3 2 1เริ่มค่ะ
ครับผมคมอาวุธ FA Group ครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับกับชัยชนะในครั้งนี้โอ้โหเรียกว่าเจ็บหนักพอสมควรเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็เป็นชัยชนะที่ไม่เอกฉันท์ด้วย
ครับ
นะฮะต้องถามนิดนึงก่อนนะฮะย้อนไปตั้งแต่เมื่อวานในการชั่งน้ำหนักตัว เรารู้ว่าคู่ชกน้ำหนักตัวเกิน แล้วเราต้องชกกับเขาเนี่ย แบก5 ปอนด์ ตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกแบบหนักใจนิดนึงครับแต่ว่าเราซ้อมมาแล้วก็อยากชกครับก็เลยชกให้น้องเขาครับ
แม้ว่าจะแบกก็ตามที
ใช่เราซ้อมมาเพื่ออยากโชว์ครับว่าเราซ้อมมาเต็มที่เราก็อยากชกครับ
5 ปอนด์ไม่มีปัญหานะครับ ไฟต์นี้นะฮะการเตรียมพร้อมของคมอาวุธ นะซ้อมนานขนาดไหนครับ
2-3 เดือนได้ครับ
ตีไปกลมๆสัก3 เดือนได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
3 เดือนนี่ต้องบอกโอ้โหร่างกายนี่เต็มร้อยเลย
ใช่ครับ
นะฮะหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะห่างเลือเวทีไปนานเกินไปหรือเปล่า เราคิดงั้นไหม
ก็นานครับ6 เดือนครับห่างเวทีไป
6 เดือนเลยทีเดียว
ก็เจ็บมือนี่เหมือนกันครับ
อ่าฮะ
พอพักไป4 เดือนครับแล้วก็มาซ้อมเต็มๆคือ2 เดือนครับ
ครับ
แล้วก็ไฟต์นี้ก็มาโดนอีกครับ
อืมขึ้นเวทีไปแล้วแน่นอนว่า ตัวเติร์นเนี่ยเขาพองเลยแหละว่าอย่างนั้น
ใช่ครับ
เห็นแล้วเป็นไงหนักใจไหมฮะ
ก็หนักใจครับแต่ว่าก็ไม่กลัวครับ
ก็ไม่กลัว
ใช่เราก็มั่นใจในการฟิตซ้อมเราเหมือนกันครับ
อือหือแล้วหมัดขวาของเราเนี่ยที่มีการบาดเจ็บอยู่ตอนเนี้ยเจ็บตั้งแต่ยกไหนครับ
น่าจะไปปลายยกหนึ่งครับจังหวะแรกกับน้องเขาครับ
ต่อยไปโดน
น่าจะศีรษะขมับมั้งครับ
อ่าฮะมันจี๊ดขึ้นมาเลย
ใช่ครับจี๊ดเลยครับ
นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเป็นยังไงทำให้แผนการชกเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากเดิมไหมครับ
ก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยครับก็เน้นหมัดซ้ายมากขึ้น
อ่าฮะ
ใช่พอหมัดขวาเราทำงานไม่ได้ก็ อาวุธมันก็เลยน้อยลงครับอาวุธน้อยลงก็เลยแบบ
อ่า
ต่อยยากนิดนึงครับ
ใช่นะครับยกสองหรือเปล่าที่ว่าเราไปโดนนิ้วจิ้มโดนที่ตา
ใช่ครับ
มันยังไงฮะมัน
จังหวะนั้นโดนหมัดก่อนครับแล้วก็โดนหมัด น่าจะขมับสักทีครับแล้วก็มึนๆแล้วจังหวะน้องเขารวมมาแล้วจังหวะตา เล็บมันตกตาเราเข้าไปครับจิ้มไปปุ๊บก็มองไม่เห็นแล้วตอนนั้น
โอ้โห เออ
ก็คือมืดไปข้างซ้ายมืดหมดแล้วครับ
ตะเกียงแทบดับเลยว่างั้น
ใช่ครับมันจึกไปแรงมากครับ
โอ้แล้วตอนนั้นคิดว่ายังไงคิดว่าเอ๊ะจะชกต่อดีหรือไม่ชกต่อดี
งั้นคิดว่าไงก็ชกครับเพราะว่าตอนนั้นรูปเกมมันก็เริ่มเสียเปรียบแล้วครับ กำลังตั้งสติให้แบบให้เรียก เกมกลับคืนมาให้ได้ครับ
อ่าฮะ
พอยกสามปุ๊บเราก็เริ่มเรียกเกมกลับคืนมาให้ได้ครับ
เออ หมด3 ยกนี่ยังมั่นใจไหมว่าเราต้องชนะ
มั่นใจครับเพราะว่าเราเป็นคนเดินทำตลอดครับ
นะแต่ว่าคะแนนออกมานี่2-1เสียงนะ ตอนที่ประกาศคะแนนใจหายไหม
น่ะ ใจหายครับ <laughs> น่าจะยกสองแล้วครับที่โดน รวมหมัดชุดนั้นครับแล้วก็โดนจิ้มตาเข้าไป
อ่าฮะนะฮะ
น่าจะเสียลูกนั้นครับ
ใช่หลังจากที่กรรมการประกาศให้เราชนะนี่ก็โอ้โหโล่งเลย
โล่งแล้วครับ
นะ ไฟต์นี้นี่ข้อบกพร่องข้อผิดพลาดอะไรเรา เป็นไงบ้างฮะเล่าให้ฟังนิดนึงต้องแก้อะไรอีก
ก็ แก้ก็ต้องแก้ยกสองครับแบบใจร้อนนิดนึงครับ แบบออกจากเกมไปเยอะครับ
อือหือ
เลยทำให้แบบเข้าเกมน้องเขาครับ ใจร้อนไปหน่อยครับ
อืม ใจร้อนเกินไป
ใช่ครับพอยกสามพี่เลี้ยงก็เตือนสติให้ทำให้เกมกลับขึ้นมาของตัวเองก็ทำได้ครับ
อ่าฮะครับผมของคมอาวุธนี่ชกรายการวันนี้มากี่ครั้งแล้วฮะ
ห้าครั้งครับ
ห้าครั้งผลงานเป็นไงฮะ
ชนะสี่แพ้หนึ่งครับ
ชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับตอนนี้นี่เชื่อเหลือเกินว่าเป้าหมายของเรานี่ก็คือต้องขึ้นวันใหญ่ให้ได้
ใช่ครับ
พร้อมยัง
พร้อมครับ
นะฮะพร้อมแล้วที่จะขึ้น
ครับ
นะครับจะได้เป็นปีนี้ละมั้ง
ครับ <laughs> ภาวนา
แต่ว่าเราก็ต้องแก้ไขจุดบกพร่องของเราให้เยอะให้หมดก่อน
ใช่ใช่ครับ ต้องมีแก้ไขเยอะครับ
อืมเรื่องของน้ำหนักเป็นไงบ้าง
น้ำหนักก็ผมคิดว่าจะพยายามให้มันเหลือน้อยกว่านี้ครับเพราะว่าถ้ามันเท่านี้หรือเกินกว่านี้จะเจอตัวใหญ่ครับ
อืม
ใช่จะพยายามให้มันคุมเล็กกว่านี้ครับ
อืม
ถ้าลดได้เต็มที่นี่ คิดว่าสักประมาณเท่าไหร่ครับ
140ครับตอนนี้เต็มที่
เราได้เต็มที่แต่ถ้าเกิดสมมตินะสมมติเราได้สัญญาไปวันใหญ่
ใช่ครับ ครับ
ถ้าจะมองถึงแชมป์เลยก็อาจจะต้องเพิ่มหรือลด เพราะมี145 กับ135
น่าจะลดดีกว่าครับ
ลดไปถึง135ไหวไหม
<laughs> ก็ต้องลองดูครับเพราะก็มีคิดไว้บ้างครับ
พูดถึงสถิติของเราที่เจอกับทางด้านของยอดภูผา มันต่างกันไหมฮะระหว่างมวย5ยกกับมวย3ยกที่เราเจอกัน2ไฟต์ที่ผ่านมา
ก็ต่างกันครับต่างกันเยอะครับก็ นวมห้ายกอาวุธมันไม่เจ็บขนาดนี้ครับอันนี้โดนอะไรก็มึนไปหมดครับ อาวุธน้องเขาหนักด้วยครับ
เรียกว่า3ยกนี่การที่จะเอาชนะยอดภูผามันยากกว่ามวย5ยก
ใช่ใช่ครับต้นนี้ต้องระวังเลยครับ เพราะว่าต้นเกมนี้เขาน่าจะหนักแรงทุกดอกครับ
แล้ววันนี้อาวุธของน้องเขาบนเวทีที่เราก่อนชกนี่เล็งไหมครับว่าอาวุธไหนของน้องเขาที่น่ากลัวแล้วก็ต้องระวังเป็นพิเศษ
น่าจะหมัดเขวี้ยงเขา <laughs> แบบมาทั้งตัวเงี้ยครับก็หนักครับ
ก็ รับมือได้สำเร็จ
ใช่ครับ
มีไฟต์หนึ่งที่บอกว่าเราแพ้ ตอนนี้ก็คือแพ้ให้กับทางด้านของอวตาร
อวตารใช่ครับ
มีโอกาสเนี่ยยังอยากจะ กลับไปแก้มือไหมครับ
ถ้า145ก็ไม่อยากแก้แล้วครับแต่ถ้าต่ำลงมาแก้ได้ครับ
อื
สัก 143
ม
คือต่อยไฟที่แพ้เขาคือแบนตัมเวท145
อะไรเงี้ย ใช่ครับ สู้แรงปะทะไม่ไหวครับ
แต่ตอนนี้คือสู้แรงทัพไม่ไหวแล้ว
ใช่ครับ
แล้วลงมาหน่อยนี้น่าจะวัดกันได้นะ
ได้ได้ครับ
ครับผมฮะ ครับผมอ่ะนะฮะท้ายนี้แฟนคลับของทางคมอาวุธเนี่ยวันนี้พี่เชื่อว่าให้กำลังใจเราทั้งในเวทีทั้งนอกเวทีนี่เพียบเลยอยากจะบอกอะไรกับพวกเขาบ้าง
ก็ไฟต์นี้ก็ขอบคุณที่มาเชียร์ผมในเวทีแล้วก็ทางหน้าจอทีวีครับก็ขอบคุณมากครับไฟต์นี้ก็ทำได้สำเร็จครับก็ขอบคุณทุกคนที่เชียร์ครับ
ครับผมโอเค
ครับ